เพิ่นก็ถือว่าสุชาดาแปลว่าเกิดดี เกิดดีเกิดงาม เกิดมีความสุขเกิดแล้วเพื่อบุญเกิดเพื่อเกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนา
แม่ฮักก็น้อยเพิ่นก็ซื้อสุชาดาค่ะ
เอ้
ค่ะเป็นเบิ่งรายการอยู่
โอ้
เป็นแปดสิบหก
เจริญพรแม่สุชาดาเด้อ
มันใจบุญไม่อย่าง
อ่าอนุโมทนาคันวัดป่ามีบุญก็ที่ได้เจริญพรมาเกี่ยวกันเนี่ย
เอาเข้าไปให้เขากินอยู่
เนาะ
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนก็ได้
นี่นะโยมวิกกี้นะทำบุญบ้านปีที่แล้วก็ได้มาผมนำอยู่ปีที่แล้วแม่นบอก
สามหรือสี่
มามาสองเดือนมั้งสิ
เดี๋ยวโลกอันนั้นอันนั้นให้มันสถานการณ์ปกติเลยทำวันทำบุญใหญ่บัด
เจ็ดองค์กำลัง
เออทำบุญทำบุญใหญ่
องค์พญานาค
งามเป็นพญานาคเหรอ
เออ
เป็นตามมาอยู่
พระอาจารย์ตัวหลังก่อนเด้อเออไปนั่งเดี๋ยวพระอาจารย์เออพระอาจารย์
แยกของทางที่มัน
สี่วัดสี่ก่อนเนาะ
ทิศทั้งสี่พอดีเนาะ
สี่วัดสี่ก่อน
โดยขนมถุงสี่ถุง
แต่ว่ามีสงทิศทั้งสี่
ฮะแม่นหวะพระเด็ก
เออบัวพระพุทธศาสนา
โอเค
อันไอ้ไอ้อยู่ฝั่งนู้นเด้อแม่อยู่องค์ที่สองอันนั้นเอ่อ
มาเด้อ
เรียกพ่อบุญเรียกพ่อบุญกับพี่
บอกว่า
เรียกพ่อบุญกับพี่หนู
ก็เรียกว่าเป็นพิเศษมื้อนี้ก็ได้ว่าได้ซาลงหน่อยนึงเนาะค่ะที่ทางไป
อันอันนี้
ตอนนี้เอาไปการ
ค่าน้ำมัน
เอาไปการ
วัด
ไปหมดเลย
ไซไอ้อันนี้ค่าน้ำมันวัดพุทธามิไซ
ซื้อส้ม
ซองนี้ค่าน้ำมัน
เขียนเนี่ยคือเป็นคนพนมมืองาม
ค่าน้ำมันวัดขันติ
คนพนมมือง
องค์องค์นี้เนาะพี่เส้นเป็นเส้นองค์นี้เนาะ
พนมมืองาม
ของน้ำน้ำมันวัดขันติ
แต่ทำไมพนมมืองาม
ขันติตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
สุชาดาค่าน้ำมัน
ใช่ห้องไฟอีกระบอก
อ่ะพี่หนูพินเรียกพี่หนูพินค่ะพี่พ่อ
คนเป็นคนไหวงามตั้งใจยังเราตั้งใจไหว
แปดสิบแปดสิบหกเป็นพอเนาะพอถูกนะแปดสิบหก
เก้าสิบหก
โอ้เก้าสิบหก
องค์ใดเนอกมาจากวัดขันติ
ขันติ
ที่นั่นแล้ว
องค์เดียวมันบอกค่ะ
นั่นแล้ว
เพราะฉะนั้นน้ำมันองค์นี้น้ำมันแม่จะถวาย
เอาไป ไปแล้วก็พอไปเก็บบ่บ่กินเหล้าอยู่บ่ได้บ่พอฟังเลย
ยังยังมันเป็นถวายเนาะครับถวายของกัน
เอาเลยจ้ะ
อันนี้อันนี้อันนี้แม่นี่
คนเทศปุ๊บเนี่ยก็น้ำตา
จับใจเลยกินใจ
แม่รับได้แม่สองเลยนะพ่อนี้
แต่ว่าขนม
สองเลยเอาแล้วนะไปแล้วนะไป
ตั้งนะโมสามจบ
ได้ภาวะบ่
อาจารย์
เอาบ้าง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิทังเม
อิทังเม
ญาตินังโหตุ
ญาตินังโหตุ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหตุ
ญาตโย
ญาตโย
ขอส่วนบุญนี้
ขอส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่
จงสำเร็จแก่
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า
มีคุณแม่
มีคุณแม่
เอาเดี๋ยวนึกถึงเอาบอกซื้อมันเอา
แม่เกือบฟ้า แม่ลำดวน พ่อ อิตโยญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับไปขอให้รับบุญเด้อยายเอ้ย
จงอนุโมทนา
อนุโมทนา
ส่วนบุญกุศลนี
ส่วนบุญกุศลนี้
้ ปรับภพภ
ปูระภพภูมิ
มิ ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้สูงยิ่งขึ้นขึ้นไป
ด้วยเธอ
ด้วยเถิด
สาธุ
สาธ สาธุ สาธุ
ุ
สาธุ
อาประเคนเนี่ย
จ้ะ
สมบูรณ์แบบงาม อิ่มใจมีแห้งใจครับ
ที่จริงอะนะพระอาจารย์ซ้ำนี่พอดีเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดอะนะ
เออแมนแมน
บ่ได้เซิร์นหลาย
ขน่อยว่าปลอดภัยอีก
แมนแมน
เอาเอาแต่คนสนิทพี่น้อง
แล้วก็ มีแต่คนสนิทเพราะว่าวันนี้เพิ่นก็จะจัดรายการ ตึมตึมกันแล้ววันนี้สามวงบนเมื่อคืนนี่เออคีย์บอร์ด
บ้านเพิ่นบ้านเฮาเพิ่นว่าหยังเกาะงานบุญเนาะ
เสียงจนแหบ งานบุญ
งานงานบุญงาน
ก็สิแบบนั้นเนาะ
งานบุญ
อืม
อิมังปังสกูระจตุปัจจยังสสะสังฆทานะสสามิกังปาปุนาติอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
จ้ะ
อุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโขอจิรังวัตยังกายโยปัทวิงอติเสสติสุโธอเปตวิญญาโนนิลัทธังวะคะลิงกะลังสาธุ
สาธุเราสองคนก็ทำบุญไปเรียบร้อยเด้อแม่เด้อ
อ้าวสำเร็จเสร็จสิ้นทุกประการมี
สาธุเด้
โอ้
อ
แห้ง
ยมีความสุข
อืมสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ฟังฟังเทศน์เขาหน่อยรู้สึกจังซี่เด้อเขาหน่อยรู้สึกแบบว่า
สิไปฟังอยากไปฟังเทศน์อยู่ดอกมื้อแลงนี่จ้า
คือคือมีหยังเนี่ยแบบว่า release เฮาน่ะ เบาโตเขาหน่อยฟังเทศน์นี่เดี๋ยวนี้ครูบาเทศน์
แม่แม่แม่อยากไปสวดมนต์กับท่าน
ไปเลยไปเลย
มื้อใดมื้อนี้บ่แม่
มันเย็นนี้แหละ
ก็เอ่อเดี๋ยวนะคะอ่าไอ้ซาลี
เย็นนี้บ่
อาจารย์อาจารย์ขอขอสมาเด้อมื้ออื่น อาจารย์เพิ่นสิเป็นผู้เทศน์ อันขอให้อาจารย์เว้าในเทศน์หยังก็กันกันที่หาบ่
เทศกันที่หาชูชก
ชูชก
ผู้ใดอยากขอโศกขอลาภน้ำมันก็สู้ชกเหลือไอ้โศกสู้ชก
จักจักโมงเขาหน่อย
ก็ได้ว่าสู้ชก
จักโมงค่ะ
ขอจะได้สาวน้อย
อาจารย์จักโมงก่อนเพิ่นถาม
สิไปแล้ว
บ่ายโมง
โอ้เขาได้เลิกการเจ็ดโมง
อ่าประกาศเพราะว่าข้าน้อยก็เป็นนางหยังก็
เป็นนางอมิตตา
อมิตตา แต่ยังขาดชูชกยังหาชูชกบ่เจอใครใครจะเป็นแสดงเป็นชูชก ประกาศเด้อ
ยืมยืมผู้ดีไปก่อนนี่
ต้องไปต้องไปขอวีซ่าพระเมียเพิ่นก่อน
งานต่อไปก็เป็นบ้านนะน้องวิแม่นบอกน้องวิก็จัดงานอีก
โอ้ยเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนี่นะ
หาสมัยพุ่น
เพราะว่าบ่ายบ่ายโมงบ่จ้ะค่ะบ่ายโมงเด้อไปเอาดูบริการเด้อ
โมงเดี๋ยวเราบ่ายโมงบ่ายสองโมง
อ่าไปไปท่านนะดังนั้นก็
เตรียมเตรียมผ้ากระดาษทิชชู่มาน้ำแน่แหละครับแต่ว่าเทศ
โอ้โห
ไปเซ็ตเนื้อ
มันนอน
กันหาสลี
อาจารย์อาจารย์มื้อนี้เอ่ออาจารย์ปีเตอร์เพิ่นเพิ่นติวข้อสอบให้ขาน้อยจนสอบที่เส้นผ่าน birthday เพิ่น
Birthday
birthday เพิ่นเนาะเฮาก็มีเซอร์ไพรส์เนาะเฮามีเซอร์ไพรส์แล้วก็แล้วก็น้องเอ่อ
ไม่ได้ไปนี่
น้องสาวน้องสาวพี่วิกกี้
แม่นน่ะ
เพิ่นกับวันเกิดมื้ออื่นพระอาจารย์ปีเตอร์เกิด
สามคน
อ่าวันที่สิบสามไอ้ขอโทษนะเอากล้องไปตั้งตรงนี้ให้หนูหน่อยพี่
แม่ขอบ่ฮู้หยังเราได้เจ้าสบาย
อันนี้อาจารย์ปีเตอร์แล้วก็น้องเอ่อไหว้นี่
โอ้ยสิได้ร้องเพลง birthday อีกแล้วกะสันนอมื้อนี้เนาะกำลัง
คนติวเป็นติวข้อสอบให้เขาน้อย
เห็นอยู่เห็นอาจารย์เห็น
เทคนิคของเพิ่นน่ะดี
อาจารย์เห็นอยู่ว่าโอ้เอาแม่เว้ยมันได้เส้นในตัวนี้วะอะไรก็
น้องวิเอากล้องให้พี่หน่อยจ้ะ
วิก็ถ่ายได้วิลุกขึ้นถ่ายลูกได้
พี่มา
อะไรก็พี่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 มาพี่มาตั้งอาจารย์สงครามปีของเป็นของครั้งดี
ไปด่วนไปสั่งมา
Happy birthday แม่ ทุกคนอยู่ที่นี่ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญ
ขอให้เจริญในธรรม
ขอให้เจริญในธรรม
ให้ดวงตาเห็นธรรม
ให้ดวงตาเห็นธรรม
รู้เห็นธรรมอันใด ว่าตามรู้เห็นธรรมอันใด
รู้เห็นธรรมอันใด
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้รู้ได้เห็นด้วย
ได้รู้ได้เห็นด้วย
ได้หมดทุกข์หมดโศก
ได้หมดทุกข์หมดโศก
หมดโรคหมดภัย
หมดโรคหมดภัย
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สิบริษัทโตใช่ไหม เดี๋ยวนี้
หลายอย่าง
เอามีดมาตัด
หลายอย่าง
กันกรรไกรก็ได้ เอากรรไกรดีกว่า
สิบริษัททำไม
เอาอันไอ้
สกัด
ซื้ออย่างก่อนนกขาวแล้วมีกิน
มามากับมาแม่เขาผูกแขนเยอะ
น้ำพิงกี้เขาก็มา
คือมีเอ้ยขอมีดตัด ขอมีดตัดเค้ก
มีดตัดเค้ก
นั่งซีใบ
สีไว้
สีไวเนาะ
พิงกี้
เออ
ยันถูก
เอาก็มาที่หลัง
เอาเอาไม่เอา
มีมีตัดเค้กอันนี้ Yes มีตัดเค้ก
เอา
กันกันโรคกันไข้เพราะว่าเพราะว่าโควิดไอ้กันโควิดก็ได้
เอาเป็นครั้งเป็นอะไรอยู่เป็นมีของครั้งดียัย
มาทำกันกันมา
เอา
เอาเบื้องครัวก่อน
ออกรถเร็วอีกอันนั้น
เอา
อาจารย์คนนั้นบ่ได้เอา
อะไรก็จะใส่อะไรได้สาธุสาธุ มันปูน้ำจัดแล้วมันปูแล้ว
ให้อาจารย์เลย บ่ให้อาจารย์
จะจะไปเด็กมันจะยิ้มเนี่ย
ได้อาจารย์
ทำทำทำพูด
ให้อาจารย์
มันมันนำอาจารย์คนเดียวบ่
ว่างแล้ว
พระอาจารย์เพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นมันบ่เอาออกเลยพระอาจารย์วัดอื่นนี่ละบัดนี้
เลย
ขออันนั้น ขอพรให้ เจริญพรเรื่องรายการชีวิตคนเรายังคนสลาดพ่อเพียง
โอ้ดี
ภาษาบอก
โอ้จังไหนก็เก่งแล้ว ปูไปไหน เอาให้อาจารย์ไม่เด็ดปลูกให้เนี่ยเป็นของขังเป็นไร ปลูกไปดิผมปลูกแล้วครับ ปลูกแล้ว
มาบ่ทันมาบ่ทัน ว่าจะเก็บเอาไว้พรุ่งนี้ค่ะ แล้วเอาไปวัด
ครับ
เพราะว่าช่วงนี้ผมโยม
ปลูกไปแล้วเอาปลูกนี่นี่มันออกกัน
เรา เขาปลูกข้างใดนะซ้าย
โยมเวียนเนี่ยอาจารย์หู้ยุบเป็นหมักสีชมพู
เอาปากคาเทียมอยู่นะคะ
ก็เที่ยว
ก็ไม่เอาเรื่องความสุขีที่ดังประโมกขนา
<laughs>
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจปอง สิ่งใดขอให้เจ้าความมัน เด้อ ชีวิต เด้อ อ่านเนาะ ให้สมองใส เอาเย็นเป็นสุข
อ่ะอ่ะแล้วเอาแล้วออกมาลูก
เอาร่ำรวย
ฝากดูนี่ให้พี่หน่อยนะ ถ้ามันต่ำจับให้พี่ สมมาแต่จะจับก็ได้ จับให้พี่ อย่าจับให้มันหนูไม่ฟังไปฟัง
มือ
กันหาซาลี่กันกันหาซาลี่เสี่ยวอีนั่งที่เดียวไปเป็นนั่งซาลี่ให้
มืออื่นบ่ค่ะอาจารย์
นะ
มือมือใดคะ
อันนี้เป็นการสู้สดมันมีแต่มีแต่ตา
โอ้
อันนี้พรุ่งนี้เช้า แม่ขอนะ
ขึ้นสิบพาว
มันแขนเลยนะ
เสื้อใส่บ่ได้
เอาสีม่วงเด้อ
บังบังคับใส่เสื้อแล้วเบิ่งใส่เสื้อไว้หายใจค่อยๆเดี๋ยวกระดุมขาด
สัพพทุกขาวินาศสันตุสัพพโรคาวินาศสันตุอันตรายาปิวินาศสันตุสัพพทุกข์สัพพโศก เตชานุภาเวนะธาตุธรรมานุภาเวนะจตุราสี
แมมแมมวิกกี้
มนุสานัง
ถ่ายรูปให้หมีก่อน
สุกิตังพันธังเอหิ
ถ่ายรูปก่อน กล้องอยู่ไหนเมื่อกี้เนี่ย
ของแม่บ่นี่
Yes อืม
อันตรายาปิ
ยัง
อ่า
สาธุ
ผูกอีกว่าค่ะหรือว่าผูกแค่เชือกเดียว
เอากลับไปวัดด้วยนะ ก็มาด้วยกันไปด้วยกันใช่ไหมหรอก็ก็ก็ต้องถือนะคะ ถ้างั้นมันจะแมส
เข้ามาเลยเนาะ
ต้องให้เจ้าภาพวันเกิดถือละ
ใช่ เออ ใช่ยูต้องถือพระต้องถือนะคะ
เพิ่นไปวัดอ่า
ฮะ
วัดเทวดาเมื่อกี้วันเสาร์
ผู้ใด นี่
วันเสาร์ใช่ไหมเราไปทุกวันเสาร์เนาะ ไปวัดวันเทวดาไง
สวัสดีครับ
วันเสาร์ผูกแขนไหม โอ้
อันนี้อันนี้เป็นใครเนี่ย
นี่ลูกผม
ลูกชาย
ลูกชายเนาะ
ลูกชาย
ลูกชาย
Be careful, okay.
เข้ามาเข้ามา
อยู่บอกเนี่ย
Get close to
โอเค สัพพทุกขาวินาสันตุสัพพโรคาอันตรายาปิวินาสันตุสัพพโสถีภวันตุเตพุทธังธนานังทุกิตังทุตังสุขิเตมนุสสานัง อิทิโยสุกิตังพันธังเอหิ เพิ่มอ้าวเอาสลับกันไกล
การเก็บได้ที่นั่นนะคะเห็นบ่คะนี่ เก็บได้ในนั้น
ว่าลูกหลานเขาเห็นว่าผูกแขนเขาก็ตามเขา
เยี่ยม
เขาทำทุกอย่างให้ลูกหลานเห็น เนาะ
นี่ล่าไล่เปลี่ยนกลับขา ตั้งใจเกียรติขา
อะไรคะ เออ
ไล่ไล่เปลี่ยนเงินเนาะ
ค่ะ
นี่กลับขามือซ้ายเป็นมือขวาอยู่
อ๋อบางทีโยมเปลี่ยนหน้าจอ
แต่ว่า
พอสถาน ค่ะบางทีสถานที่มันไม่พอโยมก็ไม่มีปัญญาเดินโยมก็กลับกล้องไป ตอนนี้กำลังอย่างนี้โยมก็กลับมาอย่างนี้
ได้
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นมือซ้ายเป็นมือขวาแต่บอบอบฮู้จักสิแนะนำกันดอก
โอ้ได้ได้ค่ะ
ถ้าแม่นฮู้จัก
ลูกชายเดี๋ยวนี้
ได้ค่ะ
สมมติสมมตินี่นะมานั่งนี่ดู เออนั่งนี่นะสองคนเนี่ย
อยากหัวคอมพิวเตอร์ให้ทำพระ
เออ พอสมมติเฮาเฮาเฮาไล่มาตั้งปีนะ ลองยกมือขวาดู เห็นบ่มันเป็นกลายเป็นมือซ้ายเห็นบ่
อ๋อเราก็เปลี่ยนตรงนี้อ่ะ
เออเปลี่ยนเป็นอยู่บ่เอาลองเปลี่ยนดู
เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนเออเปลี่ยนอยู่เปลี่ยนอยู่อ่ะเปลี่ยนอยู่หน่อยยันยันบ่เปลี่ยนอยู่หน่อย
เปลี่ยนอยู่
อันนี้ยกมือขวา ปึ๊บนี่เห็นบ่เป็นมือขวา เมื่อกี้นี่เห็นไล่เห็นไล่คือกลับซ้ายกลับขวาอยู่ก็เลย
เออ
ยกแนมมาเล่าเล่า
ค่ะ อาจารย์ก็พูดว่า
แม่แหละที่มางานบุญเขา